อืมนี่แน่ เอต้นน้ำกับมิวสิกไปไหนนะ เอ๊ะนั่นต้นน้ำนี่ ต้นน้ำเราอยู่นี่เพื่อน ต้นน้ำไปไหนมาเพื่อนทำไมไม่ปั่นจักรยานมาล่ะ
ช่างเหอะบูมพอดีว่าตอนนี้เรารีบอะเราไปก่อนนะ
ต้นน้ำวันนี้นายไม่ได้เกมกับเราหรออีกอย่างวันนี้เราซื้อเลมาขนมที่นายชอบกิน
คงไม่ได้หรอกบูมเพราะตอนนี้เรารีบมาก
เดี๋ยวนายเก็บกับเราก่อนเราไม่มีเพื่อนเล่นมิวก็ไปไหนไม่รู้
เออ บูม
เอาหน้าเล่นกับเราก่อน
อย่ายุ่งกับเราได้ปะเรารีบ
โถเพื่อนทำไมเราทำขนาดนี้อ่ะ
เราบอกแล้วใช่ไหมบูม ว่าอย่ามายุ่งกับเรา ตั้งแต่นี้นะ เรากับนายไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว
ต้นน้ำ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยบูมเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ นายมีเรื่องอะไรกับต้นน้ำอ่ะเสียงดันลั่นเลย
เราก็ไม่รู้เราแค่ชวนเล่นเกมกับกินขนมต้นน้ำก็มาโมโหแล้วก็ผลักใส่
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราต้องไปเคลียร์กันเถอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนด้วยกันไป
เอา เนี่ยต้นน้ำเดินไปทางเนี้ย
ไปลองตามไปดู
ไป
ดูดิว่าต้นน้ำจะทำอะไร
เอ๊ะมิวสิกทำไมต้นน้ำมากวาดอ่ะ
ไม่รู้สิบูม เราดูดูกันไปก่อนนะ
อ้าวต้นน้ำ
ครับคุณป้า
กวาดเรียบร้อยแล้วนี่
ครับ
อ่ะนี่ค่าแรง
ขอบคุณครับคุณป้า
เฮ้ย ต้นน้ำมารับจ้างกวาดพื้น
อ่ะนี่ขวดเปล่าที่ขอไว้เอาไปขายซะ
ขอบคุณครับคุณป้า
ใช่ ทำไมต้นน้ำรับจ้างกวาดพื้นอ่ะ เฮ้ย ไปต่อแล้ว ไป เราต้องไปแล้ว
ตามไปสิรออะไรนะ เฮ้ย เก็บขวดไปขายด้วย
ใช่ ทำไมแปลกจังอ่ะ
ตามดูต่อไป
ไป
วันนี้ได้ขวดเยอะเลย
เอ้ย
เอ้าพ่อครับ
ฮะ
กลับมาแล้วเหรอครับเนี่ย
อืม เฮ้ยแดดร้อนมากเลยลูกโอ้ ปั่นจักรยานมา เออ
ไหวไหมครับพ่อต้องตากแดดทั้งวันเลยนะครับ
ต้องไหวสิลูกอาชีพรปภของพ่อนี่ไงชุดใหม่ ที่ต้นน้ำอ่ะ เอาแท็บเล็ตจับกับจักรยานอ่ะมาให้พ่อไปขายอ่ะได้ชุดทำงานใหม่มาทำงานไงลูก
ไม่เป็นไรครับพ่อแค่พ่อมีงานอ่ะผมก็ดีใจแล้วครับ
อืม อืมอืม
นั่นพ่อต้นน้ำนี่
ใช่ ทำไมแต่งตัวรปภล่ะ
สงสัยครอบครัวคงลำบาก
น่าจะใช่นะ
อือพ่อวันนี้ผมทำงานมาได้ขวดเปล่ามาตั้งเยอะนะครับพ่อ
โอ้ขวดเปล่าเพียบเลย
แล้วก็ได้เงินอีกหนึ่งร้อยบาทพ่ออ่ะผมให้
อืมดีมากลูก
ครับ
ไปไปเดี๋ยวเรากินข้าวกัน
ครับผม มีอะไรกินวะ
นี่นะลูก ข้าวลูก นี่ลูกนี่ ว้าวนี่ข้าวเหนียวหมูทอดชอบไหมลูก อืม อ่ะไปกินกันลูกไป
ครับครับ
ไปมา อ่ะลูกกินกัน อืมอร่อยไหมลูก
อืมเขากินเยอะนะครับพ่อ
อืมอืม
ตากแดดทั้งวันน่าจะเหนื่อย
ข้าวหนึ่งห่อ กินด้วยกันสองคน น่าสงสาร
เออ ใช่ว่ะเพื่อน
อืม
อืม
อืมมีน้ำไหมลูก
โอ้ยคอคอ
อืมมีน้ำไหมลูก
เฮ้ยน้ำน้ำ
อืม มีเยอะนะ
ที่ต้นน้ำผลักเราอ่ะ แค่หาเรื่องทะเลาะ แล้วก็ไม่อยากให้เรามาเห็น
เออ น่าจะจริงนะ
อ่ะอิ่มไหมลูก
อิ่มครับพ่อ
อันนี้ก็เดี๋ยวมากินพรุ่งนี้เช้านะ
ครับผมแน่นอนอยู่แล้ว
เออ เอาเก็บไปก่อนนะลูก เออต้นน้ำ
ครับพ่อ
ทำไมเดี๋ยวนี้พ่อไม่เห็น บูมกับมิวสิกมาเล่นกับหนูที่บ้านเลยอ่ะลูก
เออคือคือว่า เออ
ผมรู้ครับ
เออ แล้วมีเรื่องอะไรกันเหรอ
ต้นน้ำไม่อยากให้ผมรู้ว่าครอบครัวของลุงอะลำบากอยู่ครับ
ใช่ครับ ที่คุณลุงต้องมาทำงานเป็นรปภครับ
ต้นน้ำนี่ใช่ไหมที่นายอะต้องหาเรื่องมาทะเลาะกับเรา
พวกนาย เราต้องขอโทษพวกนายด้วยนะ แต่ว่าเราพยายามทำที่สุดแล้วอะ
วันนี้เราเห็นหมดแล้วว่านายทำอะไรบ้าง
ใช่เพื่อน
ต้นน้ำเราไม่โกรธนายหรอก ยังไงอ่ะนายก็เป็นเพื่อนเรา
เราไม่เคยรังเกียจนาย แม้พ่อนายจะเป็นรปภก็ตามเหอะ
ลุงขอบใจทุกคนนะ ที่ไม่รังเกียจต้นน้ำ ทุกอย่างมันเป็นความผิดของลุงแหละ ที่บริษัทของลุงต้องปิดกิจการลง ตอนนี้ลุงได้อาชีพใหม่เป็นรปภลุงและต้นน้ำก็พยายามประคับประคองให้พวกเราอยู่กันได้อยู่ช่วงนี้
พวกนาย ตอนเนี้ยเราเองก็มีหน้าที่เหมือนกันนะ นั่นคือช่วยพ่อเรา แล้วเราก็จะไปรับจ้างทำความสะอาด แล้วก็เก็บขวดเก่าไปขาย
งั้นถ้านายทำงานเสร็จเมื่อไหร่อ่ะไปเตะบอลกันไหม
ได้เลยเพื่อน
ใช่ พวกเรารอนายได้เสมออะ
เออ งั้นเดี๋ยวเราไป เราเดี๋ยวรีบทำงานให้เสร็จด้วย เพื่อนๆครับ ถึงแม้นี่เป็นหนังสั้น แต่ว่าพวกเราก็ไม่ควรอายในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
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 คร
ครับ
ับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย